สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยพรอันประเสริฐในสากลโลก จงดลบันดาลและอำนวยชัยให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากทุกโศกและโรคภัยทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีแก้วแหวนเงินทอง มีความสุขกายสบายใจ คิดและหวังสิ่งใด ขอให้ได้สมดั่งใจนึกทุกสิ่งทุกประการเทอญ เมื่อเราบอกลาปีเก่าก้าวสู่ปีใหม่ เราย่อมมีสิ่งใหม่ๆเพื่อรับเข้ามาหาตัวเรา ในปี 2564 นี้ ผมมีเรื่องราวดีๆจะมาฝาก เกี่ยวกับเรื่องของการพูด คำพูด สามารถมีอิทธิพลและมีอำนาจทำให้เราพลิกผันหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ตามที่เราต้องการและปรารถนาคำพูดก่อนพูดเราเป็นเจ้านายมันคำพูดจากที่พูดไปแล้วมันเป็นเจ้านายเราคำพูดจะมีค่าได้นั้นจะต้องมีสัจจะในคำพูด ดังนั้นแล้วคำพูดต้องมีสัจจะในคำพูด จึงจะมีอิทธิพลและอานุภาพ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงมีการวางแผนวางเป้าหมายของปี 2564 ว่าตัวเองจะทำอะไร บางท่านก็จะลดน้ำหนัก เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกซื้อหวย คิดหาทางในการทำรายได้เพิ่ม เก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านซื้อรถและอื่นๆอีกมากมาย แล้วทุกท่านเชื่อในคำพูดที่เขียนนะครับ ลงในสมุดบันทึกจริงๆหรือเปล่า แล้วเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ ดังเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง อยากประสบความสำเร็จ อยากร่ำรวยเป็นเศรษฐี จึงเดินทางไปพบกับเศรษฐีที่เขารู้จัก เมื่อเดินทางไปถึงบ้านของเศรษฐี ชายหนุ่มก็เอื้อมมือไปกดกริ่งหน้าบ้าน กริ๊ง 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 สักครู่คนรับใช้ก็วิ่งออกมา เปิดประตูให้แล้วก็เชิญให้เข้าไปที่ห้องรับแขก เมื่อชายหนุ่มไปถึงห้องรับแขก เศรษฐีก็นั่งรอต้อนรับอยู่ เศรษฐีถามชายหนุ่มว่า ที่เข้ามาพบผมเนี่ย คุณต้องการให้ผมช่วยอะไรคุณหรือ ชายหนุ่มบอกว่า ผมอยากรวยเป็นเศรษฐีแบบท่านครับ คุณอยากเป็นเศรษฐีใช่ไหม แล้วตัวคุณน่ะเชื่อในอิทธิพลและอานุภาพของคำพูดไหม ผมไม่ค่อยเชื่อหรอก ผมอยากรวยเป็นเศรษฐี ช่วยบอกเทคนิค หรือเคล็ดลับในการทำมาค้าขาย ให้ผมช่วยบอกผมเลยดีกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เศรษฐีกล่าว คุณพักที่บ้านผมสัก5 วันได้ไหม ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีจริงๆ ชายหนุ่มบอกว่าได้ดีใจ แต่ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ เศรษฐีบอกว่าไม่เป็นไร ที่บ้านผมมีเสื้อผ้าอาหารที่หลับที่นอนให้ครบ คุณไม่ต้องกังวล เมื่อคุยกันเสร็จ เศรษฐีก็ให้คนรับใช้พาชายหนุ่มไปพักที่ห้องนอน พอทานอาหารเย็นเสร็จ เศรษฐีก็กล่าวกับชายหนุ่มว่า เอาอย่างนี้นะพ่อหนุ่ม เมื่อกลับไปถึงห้องช่วยเขียนรายละเอียดว่าคุณต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ และภายในปีไหน แค่ผมเขียนนี่นะ ผมก็รวยเป็นเศรษฐีเลยใช่ไหม ชายหนุ่มถาม เศรษฐีบอกว่า เอาเถอะนะ เขียนก่อนเถอะ เมื่อกลับไปถึงห้องนอน ชายหนุ่มก็ลงมือเขียน ผมนายกต้องการเงิน 3 ล้านบาท ภายใน 3 ปีต่อจากนี้ เสร็จแล้วเขาก็เข้านอนไปแบบงงๆสงสัย ตื่นเช้าของวันที่สอง ชายหนุ่มก็หยิบกระดาษที่เขียนเมื่อคืน มาพบกับเศรษฐี อะ บอกเคล็ดลับการเป็นเศรษฐีให้กับผมได้หรือยัง เศรษฐีก็บอกว่า เคล็ดลับก็อยู่ในกระดาษแผ่นนั้นไง คุณเชื่อในคำพูดที่คุณเขียนลงไปหรือเปล่า ชายหนุ่มก็ตอบ ผมเชื่อสิ เชื่อสักประมาณ 70% ได้อะ ไม่ได้ไม่ได้ คุณต้องเชื่อ 100% เศรษฐีบอกชายหนุ่ม ชายหนุ่มตกใจ คุณจะบ้าเหรอ คุณให้ผมเชื่อคำพูดที่เขียนลงในกระดาษ แล้วผมจะรวยเป็นเศรษฐีได้อย่างไร เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จ เศรษฐีก็บอกให้ชายหนุ่มกลับไปที่ห้อง แล้วก็เขียนประโยคเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ส่วนชายหนุ่ม ก็คิดว่า ตาเศรษฐีคนนี้ ไม่บ้า ก็วิกลจริต ตกเย็น เศรษฐีก็จัดงานเลี้ยงให้กับชายหนุ่ม เศรษฐีกล่าวกับชายหนุ่มว่า พรุ่งนี้นะ คุณจะเห็นอานุภาพของคำพูดและความคิดของคุณ ว่าจะพลิกชีวิตของคุณไปมากน้อยแค่ไหน ชายหนุ่มไม่ได้สนใจ อะไรเลย ดื่มกิน อย่างสนุกสนานอย่างเต็มที่ ผมสุดท้ายก็เมา พอเช้าของวันที่สาม ชายหนุ่มตื่นสาย ตื่นมาก็งัวเงีย ปวดหัว มึนงง เขาลุกขึ้น เดินไปเปิดประตู อ้าว ประตูล็อก ทำไมวันนี้ประตูล็อก อยู่มาตั้งหลายวัน ทำไมประตูล็อกวันนี้เกิดอะไรขึ้น เขาจึงเดินไปที่หน้าต่าง เห็นคนสวนกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เขาจึงเคาะกระจก ก๊อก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  แต่คนสวนก็เฉยไม่ได้ยินเสียงที่เขาเคาะ ทั้งที่ เขาอยู่ห่างจากคนสวน ประมาณ3 เมตรได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ยินเสียง หลังจากนั้น เขาก็เดินมาที่หัวเตียง ทันใดนั้น เขาเหลือบไปเห็น กระดาษ อยู่บนโต๊ะหัวเตียง เขียนคำสั้นๆเพียงประโยคเดียว แต่ตัวโตๆ เขียนว่า ลาก่อน อะไรคือลาก่อน เขาทวนคำพูด คำว่าลาก่อนมีความหมายว่าอย่างไร ในเมื่อเศรษฐีบอกว่าให้เราอยู่5 วัน นี่เป็นวันที่3เอง เขาคิดและจินตนาการไปต่างๆนานา หรือว่า เศรษฐีมันเป็นบ้า เป็นโรคจิต วิกลจริต มันจะฆ่าเรา เขาวิ่งวุ่น วนไปวนมา อยู่อย่างนั้นเป็นนานสองนาน เหงื่อไหลโทรมกาย ทั้งที่แอร์เย็นสบาย พอ 11 โมง เศรษฐีเดินมาเปิดประตู ชายหนุ่มโมโหมาก วิ่งเข้าจะไปทำร้ายเศรษฐี คุณจะบ้าเหรอ คุณจะฆ่าผม เนี่ย คุณเขียนจดหมายบอกว่าลาก่อน เศรษฐีบอกว่า ผมยังไม่ทำอะไรคุณเลย นั่นมันเป็นแค่คำพูดสั้นๆเพียงประโยคเดียว แต่สิ่งที่คุณทรมานวนไปวนมา คือความคิดและจินตนาการในสมองคุณล้วนๆ ใน2 ชั่วโมงที่ผ่านมา ชายหนุ่ม เมื่อฟังจบก็เริ่มได้สติ พึมพำกับตัวเองว่า อ๋อ ประตูมันก็แค่ล็อก อากาศก็มีหายใจ แอร์ก็เย็นสบาย เตียงก็มีนอน ก็ไอ้แค่คำพูดสั้นๆ ประโยคเดียว ส่งผลให้เรามีสติเตลิดสติแตก ทำให้เรานึกว่า ชีวิตของเรานี่เดินมาถึงวินาทีสุดท้ายแล้ว ทุกท่านครับ จากเหตุการณ์ของชายหนุ่ม ทุกท่านคงคิดได้แล้วว่าคำพูดสั้นๆ เพียงประโยคเดียว หากมาในช่วงเวลาและบรรยากาศที่เหมาะสม ก็จะส่งผลต่อความคิดความรู้สึก อารมณ์ และจินตนาการของทุกคนได้จริง คำพูดมีอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึก คำพูด มีอานุภาพส่งผลต่ออารมณ์ คำพูด มีพลานุภาพสามารถสร้างจินตนาการได้ ดังนั้นแล้ว คำพูดจึงสามารถพลิกชีวิตให้ทุกท่านเปลี่ยนเป็นเศรษฐีได้ในพริบตา ขอให้ทุกท่านโชคดีในปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ